ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะของครูปุ๊กเนาะ เหมือนจากคราวก่อนนะคะที่ครูนะคะได้พูดเกริ่นนำในเรื่องของคำเชื่อมไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำแบบฝึกไปไปบ้างแล้วเนาะ วันนี้ครูจะมาเจาะลึกนะคะ อธิบายเรื่องของชนิดหน้าที่นะคะของคำเชื่อมต่อนะคะ จากคลิปวิดีโอก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เดี๋ยวครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะได้ร่วมกันเฉลยแบบฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้นะคะให้นักเรียนนะคะนำแบบฝึกนะคะภาษาไทยนะคะของเรานะคะ มาเตรียมความพร้อมไว้รอเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราก็จะไป เฉลยแบบฝึกพร้อมกันเลยนะคะ อ่าเรื่องของคำสันธานเหมือนเดิมนะคะ หรือคำเชื่อมของเราเนาะ อ่านะคะ แบบฝึกอันงานเดิมของเรานะคะ ก็คือหน้าที่สิบเอ็ดก่อนเลยนะคะ ก็คือให้นำคำข้างบนนี้นะคะ แล้วก็เอามาเติมข้างล่างเนาะ อ่าอันแรกนะคะก็คืออ้อมไม่สบายนะคะ เพราะว่าเดินตากฝนเมื่อวานนี้นะคะ ต่อไปภาพที่สองนะคะ พี่มักจะค้นคว้าหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อไปอันภาพที่สามนะคะ สุดานะคะชอบเล่นตุ๊กตา แต่มานะชอบถีบจักรยานนะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายนะคะ ก็คือคุณพ่อและคุณแม่ชอบอ่านหนังสือนะคะ และตรงนี้ค่ะให้เขียนคำว่าเชื่อมนะคะ หรือว่าคำเชื่อม หรือว่าคำสันธานก็ได้เนาะ ก็ถือว่าถูกเหมือนกันนะคะ ดูแบบฝึกต่อไปนะคะ หน้าที่สิบสามข้อที่หนึ่งเนาะ ครูให้นักเรียนเติมคำเชื่อมนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือพี่กับฉันชอบไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะ ข้อที่สองคุณพ่อนะคะชอบปลูกผลไม้ แต่คุณแม่ชอบทำอาหารนะคะ สังเกตง่ายๆก็คือนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยทำกิจกรรมที่ไม่เหมือนกันนะคะ เราจะใช้คำว่าและและกับไม่ได้นะคะ ต้องใช้คำที่มันขัดแย้งกันก็คือคำว่าแต่เนาะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ก็คือหมาและแมวเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ จะใช้คำว่าและนะคะ หรือคำว่ากับก็ได้เนาะ ก็ถือว่าอนุโลมใช้ได้นะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ พลอยกำลังเลือกว่าจะไปเที่ยวทะเลหรือไปเที่ยวน้ำตก เมื่อเป็นประโยคที่ให้เลือกนะคะ เราต้องใช้คำว่าหรือนะคะ จะไม่ใช้คำว่าและหรือกับนะคะ ต่อไป วันนี้จราจรติดขัดมาก เพราะฝนตกหนักตลอดทั้งวัน อันนี้บอกความเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ดังนั้นต้องใช้คำที่แสดงเหตุผลนะคะ คือคำคำว่าเพราะเนาะ อ่านะคะ เมื่อเรานะคะเฉลยแบบฝึกแล้วนะคะ ครูก็จะมาทำการอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของประเภทของคำเชื่อมนะคะ หรือคำสันธานของเราเนาะ อ่าอย่างที่ครูเคยบอกนะคะคำเชื่อมนะคะก็คือคำที่ใช้เชื่อมประโยคนะคะต่อจากคลิปก่อนนะคะจากคำเชื่อมเนี่ยที่เชื่อมประโยคอย่างเดียวนะคะแต่คลิปนี้เราจะมาอธิบายกันว่าคำเชื่อมนั้นไม่ได้มีแค่เชื่อมอย่างเดียวนะคะมันยังบอกความอารมณ์คล้อยตามนะคะ คำเชื่อมแรกเลยก็คือเชื่อมแล้วคล้อยตามกันนะคะต่อไปเชื่อมแล้วขัดแย้งกันนะคะแล้วก็เชื่อมแล้วเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ เชื่อมแล้วให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือมีสี่ชนิดนะคะ คำเชื่อมเนาะ ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีคำจำกัดความนะคะคำเฉพาะของมันด้วยเช่นเชื่อมแล้วคล้อยตามต้องใช้คำว่าอะไรเชื่อมแล้วขัดแย้งต้องใช้คำว่าอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ อ่ะดูนะคะอันที่หนึ่งเนาะก็คือเชื่อมแล้วนะคะ คล้อยตามกันนะคะ นี่เชื่อมแล้วคล้อยตามกันได้แก่คำว่าและ พอจุดจุดจุดก็เมื่อจุดจุดจุดแล้วก็ก็นะคะก็คือเมื่อเราใช้คำเชื่อมเหล่านี้ ก็จะเป็นการเชื่อมเพื่อคล้อยตามกันนะคะ ตัวอย่างเช่นทั้งพ่อและแม่นะคะของผมเป็นคนใต้ถ้าเราแยกก็จะได้สองประโยคใช่ไหมอย่างที่ครูเคยบอกนะคะคลิปก่อนอย่าลืมว่าคำเชื่อมหรือคำสันธานนะคะเป็นประโยคที่มีประโยคเดียวนะคะแต่เมื่อแยกแล้วจะได้สองประโยคในหนึ่งประโยคนั้นเนาะจำได้ไหมที่ครูเคยบอกไว้นะคะ จะเจอสองประโยคในหนึ่งประโยคนะคะซึ่งประโยคแรกก็คือ พ่อนะคะพ่อ ของผมเป็นคนใต้และประโยคที่สองคือแม่ของผมเป็นคนใต้นะคะดังนั้นเขาจึงใช้คำเชื่อมคือคำว่าและความจริงคำว่า ทั้งเนี่ยจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะทั้งพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้หรือว่าจะเป็นพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้ก็ได้คำนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เขาใส่มาเพื่อให้เกิดความไพเราะเนาะต่อไปคำว่าพอกับก็นะคะก็เชื่อมเพื่อให้รู้สึกคล้อยตามกันก็คือพอเธอมาฉันก็ดีใจก็คือเมื่อเห็นเนี่ยสมมติว่าเห็นเพื่อนเรามาหาเที่ยวที่บ้านเราก็รู้สึกดีใจรู้สึกคล้อยตามกันไปเมื่อเราอ่านประโยคแล้วมันจะไม่ขัดแย้งกันนะคะ อย่างเช่นทั้งพ่อและแม่นะคะของผมเป็นคนใต้ก็คือพ่อก็เป็นคนใต้แม่ก็เป็นคนใต้นะคะไม่ได้รู้สึกขัดแย้งหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่ามัน แตกต่างกันนะคะก็คือคล้อยตามกันไปว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนใต้นะคะเป็นคนที่อยู่ในภาคเดียวกันนะคะ ต่อไปเมื่อก็นะคะเมื่อเธอไปฉันก็เศร้าอ่าเห็นไหมคล้อยตามกันก็คือตอนเข้ามาเราดีใจนะคะแต่พอเขากลับไปเราก็เศร้าก็คิดถึงเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ อ่ะต่อไปนะคะสองนะคะเรื่องของคำสันธานนะคะที่เชื่อมแล้วขัดแย้งกันอ่าเมื่อเมื่อกี้นะคะอันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเชื่อมแล้วคล้อยตามก็คืออ่านแล้วเหมือนเป็นเรื่องเดียวกันอย่างเช่นว่าพ่อเป็นคนใต้แม่ก็เป็นคนใต้แต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้ แม่เป็นคนใต้แต่พ่อเป็นคนเหนือเนี่ยก็คือการเชื่อมแล้วขัดแย้งกันไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในภาคเดียวกันนะคะสังเกตง่ายๆเนาะเมื่อเราอ่านประโยคแล้วมันเป็นประโยคเดียวกันไหม ดังนั้นถ้ามันไม่เป็นอาจจะเป็นขัดแย้งหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ อ่ะดูนะคะอย่างเช่นคำว่าแต่เนาะ ฉันไปแต่เขาไม่ไปเห็นไหมว่าขัดแย้งกันเช่นว่าฉันชวนเธอไปกินข้าวอ่ะฉันจะไปละแต่เพื่อนฉันไม่ไปนี่คือขัดแย้งกันอยู่ตรงนั้นว่าไม่ไปกับไปเนาะหรืออย่างเป็นประโยคก่อนหน้านี้นะคะก็คือ พ่อเป็นคนใต้กับแม่เป็นคนใต้นั่นแหละเนาะก็คือรู้ว่าจะบอกว่าพ่อเป็นคนใต้แม่เป็นคนเหนืออันนี้ก็ขัดแย้งกันเพราะว่าเป็นคนละภาคกันนะคะ ดูต่อไปนะคะกว่ากับก็เนาะกว่าเธอจะมาฉันก็หลับไปแล้วอ่ากว่าเธอจะมากว่าเธอจะมาถึงหาฉันอ่ะฉันก็หลับไปแล้วนี่คือขัดแย้งกันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะถึงแม้เขาจะมาถึงบ้านฉันแต่ว่าฉันก็ไม่ได้เจอเขาหรอกเพราะฉันหลับไปแล้วนะคะขัดแย้งเนาะแต่เมื่อกี้ก็คือ เมื่อเธอไปฉันก็รู้สึกเสียใจก็คือคล้อยตามกันไปเมื่อเธอมาฉันก็ดีใจรู้สึกดีใจเมื่อเธอมานะคะได้เจอกันเนาะอันนั้นก็คือได้เจอกันแล้วก็จากกันแต่อันนี้คือไม่เจอกันถึงเธอจะมาหาฉันเนี่ยแต่ฉันก็ไม่อยู่ละฉันหลับไปละนะคะ ขัดแย้งกันเนาะต่อไปคำว่าถึงกับก็ ถึงเธอจะไปฉันก็ไม่เสียใจอ่าสังเกตง่ายๆประโยคประโยคเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นว่าถ้าเธอไปฉันรู้สึกเสียใจคือคล้อยตามกันเมื่อเธอไปเราต้องรู้สึกเสียใจใช่ไหมคะเมื่อคล้อยตามกันเนาะแต่เมื่อขัดแย้งก็คือเธอไปก็ไปเถอะฉันไม่เสียใจหรอกอ่า I don't care นะคะฉันไม่สนใจฉันไม่ไม่แคร์เธอนะคะ ก็คือเป็นขัดแย้งกันนะคะก็คือไม่ได้รู้สึกมีเยื่อใยต่อกันนะคะก็คือเธอไปก็ไปนะคะฉันไม่เสียใจเนาะขัดแย้งตรงข้ามกันเนาะ อ่านะคะต่อไปนะคะ สามเป็นเชื่อมแล้วเป็นเหตุเป็นผลนะคะก็คือคำว่าเพราะนะคะเพราะจึงดังนั้นจึงนะคะตัวอย่างเช่นเขาไม่ไปเพราะเขาป่วยนะคะอย่างเช่นนักเรียนไม่มาโรงเรียนเพราะนักเรียนไม่สบายนะคะหรือว่าครูไม่ไปสอนเพราะครูติดธุระอ่าเป็นต้นนะคะ ต่อไปเพราะไม่อ่านหนังสือจึงสอบตกก็คือบอกเป็นเหตุเป็นผลนะคะว่าเพราะขึ้นต้นก่อนเลย หรือว่าอาจจะเป็นว่า เพราะเธอไม่ส่งการบ้านจึงถูกครูทำโทษก็ได้นะคะเพราะกับจึงเนาะ ต่อไปคำว่าดังนั้นจึงอ่านี้อาจจะใช้ติดกันเลยก็ได้หรือจะใช้แยกกันเหมือนตรงนี้ก็ได้นะคะ เขามาช้าดังนั้นจึงเข้าแถวไม่ทันนะคะ คำนี้ไม่จำเป็นจะต้องเว้นให้คำอื่นมาเติมเสมอไปอาจจะเอาติดกันตรงนี้เลยก็ได้นะคะหรือถ้าจะเอาเว้นอย่างเช่นว่าดังนั้นฉันจึงทำการบ้านส่งคุณครูอ่าเพราะครูสั่งงานดังนั้นฉันจึงเอาการบ้านส่งคุณครูก็ได้นะคะก็ ลองใช้คำเชื่อมแบบหลากหลายดูนะคะ แล้วลองอ่านดูซิว่ามันเป็นเหตุเป็นผลกันไหมคำว่าเป็นเหตุเป็นผลคือต้องมีจุดเริ่มต้น และส่งผลกระทบกับอะไร หรือมีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่น ครูสั่งการบ้านก็คือครูสั่งการบ้านนะ อ่า สั่งการบ้านใคร สั่งการบ้านนักเรียนนะคะ นักเรียนต้องทำยังไงก็คือต้องทำการบ้านส่งครูนะคะ นี่คือเป็นเหตุเป็นผลเนาะ จะมีคำที่พวกนี้มาเชื่อมนะคะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่สี่ของเรานะคะ ตัวเลขมันหายไปนะคะ เป็นคำเชื่อมที่ให้เราเลือกนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าให้เลือกเนาะ ก็คือคำว่าหรือ เพราะฉะนั้น มิฉะนั้น หรือไม่ จุดๆๆก็นะคะ ตัวอย่างเช่น นักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หรือภาษาไทย อ่า หรือว่าอาจจะเป็นว่าเธอชอบกินขนมหรือชอบกิน ผลไม้ ให้เธอเลือกซิว่าเธอจะกินอะไรนะคะ ใช้คำว่าหรือมาเชื่อมเนาะ ต่อไปเธอควรพูดจาดีๆ มิฉะนั้นจะไม่มีคนคุยด้วยนะคะ ก็ให้เลือกระหว่างเธอจะพูดดีๆ มีคนคุยกับเธอพูดไม่ดี ไม่งั้นก็ไม่มีคนคุยด้วยนะคะ ต่อไปเธอคง เธอคงไปกินข้าว หรือไม่ก็ไปดูหนัง อ่า หรือไม่ก็ไปดูหนัง ก็คือให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือเธอเนี่ยคงจะไปกินข้าว หรือไม่เธอก็คงจะไปดูหนังนะคะ ดูสังเกตประโยคดูว่ามันให้เลือกไหมเนาะ เธอควรพูดจาดีๆ มิฉะนั้นจะไม่มีคนคุยด้วย คำนี้นะคะ ประโยคนี้สังเกตนะคะ ต้องดูดีๆเนาะ บางคนอาจจะสับสนว่าจะเป็นเหตุเป็นผลหรือเปล่า เพราะว่าพูดจาดีๆ ไม่งั้นไม่มีคนคุยนะคะ ดังนั้นให้สังเกตคำเชื่อมตรงนี้เอานะคะ สังเกตง่ายๆคือคำเชื่อมตรงนี้มิฉะนั้นนะคะ อ่านะคะ เหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราเรียนรู้เสร็จแล้วนะคะ ครูนะคะก็จะให้นักเรียนนะคะทำการบ้านนะคะ ในแบบฝึกนะคะ หน้าที่ สิบสามถึงสิบสี่ นะคะ สิบสามและสิบสี่ เนาะ โดยที่ให้นักเรียนนะคะ ระบุคำเชื่อมในประโยคนะคะ จากนั้นวิเคราะห์หน้าที่และแสดงความหมายของคำเชื่อมในประโยคนั้นนะคะ อย่างเช่นเรามาวิเคราะห์ร่วมกันหนึ่งข้อนะคะ ก็คือคุณพ่อและคุณแม่นะคะ ชอบไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะนะคะ คำเชื่อมคำของประโยคนี้ก็คือคำว่าและเนาะ ทำหน้าที่เชื่อมอะไรเอานะคะ จำได้ไหมว่าคำเชื่อมหน้าที่ของคำเชื่อมมีกี่หน้าที่นะคะ ก็คือมีสามหน้าที่นะคะ คำเชื่อมนะ หน้าที่แรกก็คือเชื่อมคำนะคะ ต่อไปเชื่อมกลุ่มคำนะคะ แล้วก็เชื่อมประโยคนะคะ มีสามหน้าที่นะ อ่า เชื่อมคำกลุ่มคำและประโยคนั่นเองนะคะ เชื่อมกลุ่มคำ เชื่อมคำและประโยคเป็นยังไง ก็คือเชื่อมคำ อันนี้มันบอกเฉลยมาแล้วเนาะ เชื่อมคำและคำว่าและเนาะ เชื่อมคำก็คือเชื่อมประธานกับประธานติดกันนั่นคือเชื่อมคำนะคะ เชื่อมประธานกับประธานนี่คือเชื่อมคำนะคะ ปุ๊บ มันจะบอกว่าเชื่อมกลุ่มคำเป็นยังไงอ่ะครูจะบอกเชื่อมกลุ่มคำเป็นยังไงก็คือประมาณว่าหนึ่งประโยคนะคะจะมีประธานเพียงคนเดียวอย่างเช่นอ่ะดูตัวอย่างข้อนี้นะคะข้อที่สอง ฉันทำการบ้านและทบทวนบทเรียนด้วยตนเองอ่ะคำนี้คุ้นๆไหมเอ่ยนะคะถ้าใครที่ศึกษาคลิปวิดีโอก่อนนะคะจะคุ้นกับคำนี้มากเลยนะคะเดี๋ยวหลังจากดูคลิปนี้จบนะคะเดี๋ยวครูนะคะจะแทรกอีกคลิปนะคะคลิปก่อนเนาะให้กับนักเรียนด้วยนะคะเพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนด้วยว่าสัปดาห์ก่อนเราเรียนอะไรนะคะเพื่อจะมาสอดคล้องกันนะคะเดี๋ยวทำแบบฝึกไม่ได้เนาะ ก็คืออย่างเช่นคำว่าฉันตรงนี้นะคะทำการบ้านฉันทำกิจกรรมหนึ่งอันละหนึ่งอย่างแล้วนะคะสำหรับปุ๊บฉันก็ยังทบทวนบทเรียนด้วยตนเองอีกหนึ่งอย่าง ซึ่งมีประธานเพียงคนเดียวที่กระทำสองอย่างนี้ในเวลาเดียวกันนะคะนี่คือการเชื่อมกลุ่มคำนะคะ แต่ถ้าเป็นเชื่อมประโยคก็คือเชื่อมประธานที่มันมีประโยคสองประโยคและมีประธานสองคนซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปอันเก่านะคะเดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวมันคลิปนี้จะยาวเนาะดังนั้นเดี๋ยวครูจะแทรกให้คลิปอันเก่าที่เราครูอธิบายเรื่องนี้ไปนะคะท้ายคลิปนี้เนาะให้นักเรียนได้ศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านะคะเสร็จแล้วปุ๊บมันบอกว่านะคะย้อนกลับมาดูตัวอย่างนะคะก็คือทำหน้าที่อะไรอันนี้ก็คือบอกเชื่อมคำนะคะเชื่อมคำก็คือประธานและประธานเท่านั้นนะให้นักเรียนสังเกตนะคะเวลาเราจะแยกว่ามันทำหน้าที่อะไรนะคะสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ให้นักเรียนดูดูคำเชื่อมก่อนอ่าคำเชื่อมมันอยู่ตรงนี้และดูซิว่ามันเชื่อมอะไรบ้างอย่างเช่นอันนี้ก็คือเชื่อมคุณพ่อและคุณแม่ดูแค่ตรงนี้ก็พอส่วนข้างหลังเป็นเพียงบอกว่าประโยคนี้มันทำหน้าที่แสดงความหมายยังไงคล้อยตามขัดแย้งหรือว่าเป็นการให้เลือกหรือเปล่านะคะประโยคข้างหลังนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรเยอะแต่ก็มีความสำคัญอยู่นะเพราะว่ามันจะบอกเราว่ามันจะเป็นประโยคประมาณไหนนะคะแต่ถ้าอยากรู้ว่ามันเชื่อมคำเชื่อมประโยคหรือว่าเชื่อมวลีหรือกลุ่มคำเนี่ยให้สังเกตดูจาก คำเชื่อมที่มันอยู่ติดคำที่มันอยู่ติดกับคำเชื่อมนะคะตัวนี้เนาะ อ่านะคะถ้าใครสงสัยอะไรไม่เข้าใจอะไรนะคะเดี๋ยวทักมาสอบถามไลน์ส่วนตัวของครูนะคะเดี๋ยวครูจะแทรกคลิปวิดีโอนะคะที่เราเรียนรู้กันในสัปดาห์ก่อนให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นการทบทวนเนาะหลายคนก็ลืมแล้วนะคะดังนั้นนะคะอย่าลืมนะคะถ่ายรูปนะคะเขียนชื่อชั้นนะคะส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะครูจะได้รู้ว่านักเรียนนะคะที่ส่งงานนักเรียนออนไลน์กับครูเนี่ยชื่อว่าอะไรบ้างเนาะ แล้วเราเจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ